สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะปิงก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ นี่พี่แขกค่ะ ก็เป็นช่างภาพของปิงนะคะ เราจะอยู่ด้วยกันทั้งว่าทั้งหมด สี่ วัน สาม คืนค่ะ แล้วก็นี่ก็เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปเกาหลีใต้ ด้วยสายการบิน Korean Air นะคะ ออกจากที่เนี่ย สิบ โมง ก็จะไปถึง ทำไมมันมืดๆอ่ะ ก็จะไปถึงเอ่อ เกาหลีใต้นะคะ ประมาณห้าโมงครึ่งพอห้าโมงครึ่งปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะพาไปกินอะไรต่อ แล้วเดี๋ยวปิงจะ อัปโหลดคลิปอีกทีแล้วกันค่ะ นี่ปิงต้องทำคลิปให้ได้ความยาวประมาณหนึ่งนาที เพื่อที่จะได้แบบ เอ่อ อัปโหลด เราจะมาดูความเร็วของ Wi-Fi ที่สนามบินสุวรรณภูมิ เพื่อเปรียบเทียบกับความเร็วที่สนามบินอินชอนของประเทศเกาหลีใต้นะคะ โอเค อีก หก วิ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค คลิปนี้หนึ่งนาทีแล้วค่ะ บ๊ายบาย